ก็มีเพื่อพี่เพื่อน้องเลยเนี่ย งั้น นี่พี่น้องมื้อนี้ไปเอาบักหอยมาก้อยพี่น้องเกือบบ่ได้อันนี้ดอกฝนตกฝนตกเช้าก็ไปเอา มาปรุงกันเลยครับบัดนี้ พี่น้องได้เลยพี่น้อง ซอยพริกใส่น้อยหนึงเนาะ ก็ไอ้ สิใส่บีเอาเนาะบ่ใส่บักนาวบ่มักไอ้อันนี้ เอาขมๆอำลำจักหน่อยเดี๋ยวกันเด้อครับตักก่อน พี่น้องก็แล้วล่ะพี่น้องมาวันนี้ ไอ้ผักแก้มเฮาก็บ่มีนะผักกาดขาว บักแตงแล้วก็ไอ้ต้นหอมผักซี่เนาะ ก็สิใส่ดีเอามักขมๆหน่อยๆเนาะ พากันได้หยังกินข้าวเนาะครับเนาะมาเด้อครับเด้อแซ่บๆกับหนุ่มอุบลก้อยบักหอยก็สวัสดีพี่น้องแฟนเพจ Pp หนุ่มอุบลคนชุมพรก็สวัสดี พี่น้อง YouTube สุขุสุขคนนะครับเด้อมาแซ่บๆนำกันครับ ก็สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องมื้อนี้มาไอ้ ก้อยบักหอยเนาะซื้อไอ้บักหอยมา ก้อยนะพี่น้อง ผักก็มีไอ้ กาดขาว บักแตงแล้วก็นี่ ต้นหอมผักซี่เนาะก็ใส่บีจักหน่อยผมมักขมๆเนาะ บอกว่า แต่มักหรอกวะ ข้าวเหนียวเนาะครับข้าวเหนียวก็ ข้าวเย็นอะไรพี่น้องแต่บ่ได้อุ่นเนี่ยมันเละ ขี้จี้พี่ดอกมันเหลือ ที่ทิมก็เสียดายเนาะมาพี่น้องมามา คำยังไงเลย เพื่อพี่เพื่อน้องเลยครับเนี่ย ครับ ฝนตก <coughs> เกือบบ่ได้เฮ็ดคลิป คือเราไปซื้อมาอันหนึ่ง มันมีตู้เย็นซื้อมาไว้แซ่ไว้เนาะ หาเงิน ก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งนะครับเด้อ ก็ เป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลโดยบ่ต้องไอ้ ข้ามโฆษณานะครับเด้อ มันข้างไกล อะไร หิน เอาหินเลยบ่เลยว่ายังปูเลยนั่งเลย มื้อนั้นผมถ่ายข้างล่าง ฝนตก ครับ ให้ <coughs> พร้อมให้มีไอ้ อิหยังก่อนสิเฮ็ดไอ้นี่ให้ มื้อนี้เอาเมนูง่ายๆไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันไอ้ พวกก้อยหอยพวกไอ้เนี่ย ผมเฮ็ดกับข้าวได้หลายอย่าง อยากปลาหนึ่งมะนอกหนึ่งมะนาวคือกัน แซ่บๆ ปลาช่อนลุยซอกลุยสวนเฮ็ดเป็นบ่เด้ บ่หัวเก่าแล้ว บ่เกี่ยวหรอกว่า พวกเก่าพวกใหม่ ถ้าเราตั้งใจเฮ็ดอิหยังเฮ็ดได้เบิดล่ะ มืดตึ๊บเลยฝนเบื่อ นี่รถพุ่มพวง พุ่มพวงว่าวันเสาร์ เฮ็ดคลิปคือเฮ็ดคลิปกินแบบพวกนี้ ต้องซื้อมากักตุนต้องมาแช่ตู้เย็นไว้อะ เมนูไปเรื่อยๆ เมนูอีสานอีสานเหมือนกัน อยากกินเนื้อกินหยังคือกันล่ะแล้วก็ไอ้ อยากซอยจุซอยหยังคือกันแต่ไอ้เดี๋ยวก่อน ไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ ไอ้อันเนี้ยอัน พี่น้องบางคนมันก็ อยากเบิ่งอยากอันนี้ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเลยเนี่ย งั้น